ท่านผู้ชมครับ เปิดตัวพร้อมเปิดราคาจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยนะกับ New Honda เอช อาร์ วี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งในครั้งเนี้ย มากับสีใหม่เป็นแซนกากี รวมไปถึงกับการปรับปรุงในส่วนของ อา part ภายนอกนะครับ รูปลักษณ์จะดูสปอร์ตขึ้น รวมไปถึงกับอีกหลาย ๆ อย่าง แต่ในครั้งนี้นะครับ เราจะมีคำตอบพร้อมไฮไลท์จากทางพี่เจี๊ยบนวรานะครับ จะมาให้ข้อมูลกับเราครับ
สวัสดีค่ะสำหรับบูธ HONDA ในงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ เราได้ขนรถมาเป็นกองทัพเลยค่ะ มีรถมากกว่า สิบ รุ่นมาให้ทุกท่านได้เลือกตามไลฟ์สไตล์ของท่านนะคะสำหรับรถที่เป็นไฮไลท์ก็คือจะเป็น HONDA เอช อาร์ วี e:HEV ใหม่ ซึ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้นะคะ ก็ได้รับตอบเสียงตอบรับที่ดีจากตลาดมากๆ HONDA ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ HONDA e:HEV เนี่ยเป็นยนตกรรมสปอร์ตพรีเมียมเป็น Compact Size นะคะ เนื่องจากเป็นเครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อนไฮบริดเนี่ยทำให้รถมีอัตราเร่งที่ดีมาก แล้วก็ประกอบว่ามีเอ่ออัตราอัตราประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยมนะคะ ลูกค้าขับตั้งแต่กรุงเทพจนถึงเชียงใหม่เนี่ยด้วยน้ำมันเพียงถังเดียวเนี่ยสบายๆได้เลยค่ะ ครั้งนี้เนี่ย HONDA e:HEV เราต้องการให้ลูกค้าเป็นเจ้าของได้ง่ายนะคะ แล้วเปิดตัวด้วยราคาแนะนำรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ โดยราคานี้จะอยู่ถึงแค่สิ้นปี หกสิบเจ็ด นี้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราอยากจะให้ลูกค้าได้ผ่อนน้อยๆนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ แปดพันหกร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ยังมีของแถมมากมายนะคะ ปกติแล้วเนี่ย HONDA e:HEV ก็จะมีเอ่อตัว Modulo ที่เป็นชุดแต่งนะคะ เป็นชุดแต่งก็คือจะเป็น Utility เสริมความอเนกประสงค์ แต่ครั้งนี้พิเศษมาพร้อมกับชุดแต่ง Mugen ชุดแต่ง Mugen ก็คือจะช่วยทำให้มีความภาพลักษณ์ที่สปอร์ตแล้วก็ tough ขึ้นเอาใจแฟนๆที่เป็น เอส ยู วี อย่างแท้จริงนะคะ นอกจาก เอช อาร์ วี แล้วเนี่ย City ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ในบูธของเรา City เรามีให้เลือกทั้งรุ่นที่เป็นไฮบริดและเป็นเทอร์โบที่เป็นแฮชแบ็กแล้วก็เป็นรุ่นซีดานนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยถ้าเกิดเข้าโปรแกรม Double Smile เนี่ยผ่อนเริ่มต้นแค่เพียง สองพันแปดร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง หรือสามารถจะเลือกเออดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะ นอกจากนี้ยังมีแคมเปญเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับรุ่นอื่นๆเนี่ยขอให้ทุกคนเข้ามาเยี่ยมชมบูธ HONDA เพื่อมาพูดคุยกับที่ปรึกษาการขาย แล้วก็หรือไม่ก็ไปที่โชว์รูม HONDA ทั่วประเทศได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ